ขอต้อนรับ ท่านเข้าสู่งานสถาปนิก 68 นะจ๊ะ สยามแกลเลอรี่ Woodwork เหรอ งานไม้เหรอโอ้ยสวยเนี่ย โอ้นี่น่าจะแพงเหมือนกันเนี่ย นี่อะไรอ่ะ อยู่โซมา อันนี้อะไรอ่ะ ADA อ่ะ Smart Mat บำรุงไทยเหรอ Build Today Beyond Tomorrow อันนี้เหลือ โอ้ยงานอีเวนต์เพียบเลยท่านผู้ชม วันนี้วันแรกเหรอ เฮ้ย วันนี้วันที่ 2-3 แล้วล่ะ การนี้ เมเปิล หินอ่อนนะโอ้โหลายสวยมากเลยท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นลาย big หน่อยนะตรงเนี้ย โซนเนี้ย Wood Smith ซีอูด กานีอู้ตรงนี้ก็สวยอ่ะ ตรงนู้นงานอะไรอ่ะทำไมเขากั้นอ่ะ อันนี้ของอะไรอ่ะ อ๋อมีราชการมาเหรอ มีราชการมา อ๋อพระเทพมา <laughs> พระเทพมา อ๋อนี่เป็นของ แต่ละมอเหรอเชียงใหม่ นี่เป็น main event นะเดี๋ยวพระเทพเสด็จ แต่เราก็ ถ่ายได้ไม่เยอะนะ เราก็ถ่ายได้ ชั่วโมงก็ต้องกลับ นี่เป็นอะไรเป็นโมเดลเหรอโมเดลของแต่ละมหาลัยเหรอ แต่ละมหาลัยเหรอ ไปเราไปดูงาน ทางเอกชนดีกว่าฟินิก
ข้างหลังค่ะ ตรงนี้
อันนี้ ของแนวสมาคม องค์กรอะไรอย่างเงี้ย มีอีเวนต์มาโชว์กันด้วยอันนี้เป็นของอะไรอะ ตัวนี้ดีกว่าธนาสาร ธนาสาร เฮ้ยมีรูปด้วย ตกแต่งเหรอ 5,000 กว่าบาท โพลิเมอร์มาสเตอร์ มาสเตอร์ กาวกันน้ำ อันนี้อะไรอ่ะ Partner Design Lab ก็มีทั้งนักศึกษา มีอะไรนั่นนะ Smart Mat บำรุงไทย มีกาแฟเลี้ยงด้วย เราเดินได้ไม่ครบทุกซอยนะท่านผู้ชม อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เดินแล้วนี่ซอยนี้เดินซ้ายไปซ้ายดีกว่า จะถ่ายทั้งแนวตั้งแนวนอนนะก็กระจายกระจายกันดูนะคลิปไม่ซ้ำด้วย <laughs> แนวตั้งหน่อยหนึ่งแนวนอนหน่อยหนึ่ง <laughs> อะไรอย่างนั้น ชินโคไลท์เหรอ อันนี้ปูนวันนี้เห็น CPAC SCG อยู่นี่เอง โอ้โหนี่อันนี้อีเวนต์เหรอคนเยอะเลย คนเยอะใครมา สวยๆ อ่ะเดี๋ยวไปดู SCG อ่ะเดี๋ยวไปดูแนวตั้งกันต่อนะ